ชื่อโมเยอะแยะผู้ชายที่ชื่อโมอ่ะโมซาร่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
หมดละเฮียได้คิดอยู่ข้างล่าง ได้คนเดียว <laughs> เอาโอเคเปิดเวทีได้คือครับขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้โมเต้ครับ คนต่อไป open mic คนต่อมาครับขอเสียงปรบมือให้กับอ้วนท่าพระครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ เสาไม่บังเนาะ เราเออ
ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้มึงไม่ต้องกังวล
จริงๆก็มีปัญหาคล้ายๆพี่โมตี้แต่เป็นปัญหาเรื่องกายภาพ เป็น เกิดมาใน คนตระกูลคนจีน พ่อใช้แส้แม่ใช้ไม้หน้าสามอะไรประมาณนี้
อื
อ่า
ม ไปไป
มาเว้ยมาเว้ย
เอ้ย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 ไปต่อเว้ยไปต่อเว้ย
ขอออกนอกทางหน่อย กูตั้งใจเขียนสคริปต์2 วัน
เออ
บอกทุกอัน พอกูแบบลองเล่นไม่ได้เตรียมอะไรเลย เอ้าเฮียได้ทั้งนั้น วันหลังทำแบบนี้ดีไหมวะ กลับมาก่อน
โอเค
เรามีปัญหาคล้ายๆพี่มอตตี้แต่เป็นทางกายภาพคือพอเราเป็นคนจีนพ่อแม่คนจีนดังนั้นแล้วอะ ตาเรามันจะค่อนข้างปิด เหมือนแบบเวลาเราคุยกันอะภาพมันจะเหมือนคนผู้พิการทางสายตา สวัสดีครับชื่ออ้วนทาพาครับยินดีที่ได้รู้จักครับ คือกูลืมตาแล้วนี่คือกูลืมตาสุดแล้วแต่ทุกคนแม่งบอกมึงไม่มีมารยาทอะ eye contact มึงมีไหมมึงอะมองเขาบ้างสิกูมองแล้วแต่หนังตากูได้แค่นี้ เขาก็เลยบอกว่ามึงต้องมองเข้าไปมองเข้าไปเหมือนแบบเนี่ยสมมุติเราเห็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเว้ยแล้วมึงรู้สึกว่าเนี่ยเขาสำคัญกับมึงมึงต้องมองเข้าไปให้ลึกๆมองเข้าไปให้ลึกๆโอเคได้ สวัสดีครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสบายดีไหมครับ
เออมามามา
กูภูมิใจกูภูมิใจ
รู้
กูภูมิใจกูภูมิใจไอ้เหี้ย ไม่ต้องเขียนมุกเยอะหรอกไอ้เหี้ยแหกตาใส่คนดูอะไรไอ้เหี้ย
แม่งไม่มีแม่งคราวนี้ทุกคนแม่งหนีกูหมดเลยแบบสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับไอ้เฮียนี่ตัวอะไรวะ เนี่ยแย่ยังเราก็เลยแบบสับสน ชีวิตมันเลยเหมือนกับว่ามีความท้าทายเข้ามาในชีวิตตลอดเวลา เหมือนพระเจ้าแม่งบันดาลคอนเทนต์มาให้เราต้องใช้ชีวิตอยู่ในความคอนเทนต์ คุณมีเพื่อนชื่อต้นไหมครับ
อืมอืม
ไม่มีไม่เป็นไรกูถือว่ากูมีโอเคนะ ถือว่ากูมีนะสมมติว่ากูมี ถือว่ากูมีนะกูมีเพื่อนชื่อต้นนะ
นี่เป็นคนนักเลงเว้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยนักเลงกันหมดเลยเอาไปไปไป
ไอ้ต้นเนี่ยเป็นคนที่โคตรจะคอนเทนต์ เป็นคนที่เวลาเราสามารถรับรู้ได้เลยว่าเนี่ยคือต้น ไม่มีอะไรมากสมมุติเราเดิน เดินกันอยู่อย่างเงี้ยใช่ปะเดินหันหลังปึ๊บปึ๊บปึ๊บปกติถ้าเป็นมนุษย์มนาอ้วนอ้วน อ๋อมีอะไรหรอมีอะไรหรอ แต่ถ้าเกิดพัฒนาขึ้นอ้วนมีอะไรหรอ อะไร
อืมอ่า
แต่ไอ้ต้นเนี่ยแม่งจะเป็นดีกรีขั้นสุด ต้นต้นต้น ว่าไงหรอ
อ่า
บางทีแม่งก็ อะไร
อ่า
คือแม่งคิดว่ามันเท่แต่จริงๆมันเหี้ย
อืม
แต่ก็คือทำให้เรารับรู้ว่าแม่งเป็นคนแบบเนี้ย จนวันหนึ่งเราเริ่มรู้สึกว่า มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่เลย ไอ้ต้น ไอ้ต้น อะไร ไม่ว่าจะเป็นขอบเก้าอี้ขอบโต๊ะ ขอบสนามขอบหาอะไรถ้าแม่งไซผู้หญิงได้มันทำแม่งถูอยู่ตรงนั้นน่ะ3 วัน 3 คืน
อืม
บางท่านอาจจะสงสัย หมายถึงว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ ไอ้อ้วนท่าพระมึงดูอะไรไอ้ต้นแม่งไซโต๊ะ3 วัน 3 คืนมึงคิดอะไรอยู่ แน่ไม่ฮะ เก็บ
เออเออเออ
ปรากฏว่าเราเลยตัดสินใจพาต้นไปหาหมอเพราะแบบมันบอกไม่ไหวแล้วมึงคันยิบเลยอ่ะแล้วเราก็เห็นว่าแบบแม่งอุจจาตา ไอ้ต้นแม่งก็เลยแบบอ่ะไปหาหมอ หมอแม่งมาถึงปุ๊บก็อ่ะโอเคอ๋อมีอาการยังไงครับ ก็คือของผมมันค่อนข้างแดงๆนะครับแล้วเราก็แบบ อยู่ฟังอ่ะแล้วหมอเขาก็บอกอ่ะเดี๋ยวขอเชิญเพื่อนออกไปก่อนนะครับ พอออกไปปุ๊บเดินยังไม่ทันจะปิดประตูเลยไม่ ไอ้ต้นแม่งก็วิ่งออกมา มึงเป็นอะไร หมอแม่งให้กูถอดกางเกงโชว์
พูดได้พูดคำว่าคุย
โอ้
ควย
เออเออเออ กว่าจะออก
ที่นี่ใช้กันเป็นปกติที่นี่ใช้คุยกันเป็นปกติ
พูดควยได้เนาะ
ดี ดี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 
เล่นบ่อยๆเล่นบ่อยๆได้
เออดี
เล่นบ่อยเล่นบ่อย
แล้วเราก็บอกอ้าวแล้วทำไมอ่ะก็เขาจะได้เห็นอาการมึงไง มึงรู้จัก PDPA ไหม ไม่รู้อ่ะกูรู้จักแต่เป๊ปซี่
อืม
แล้วทีนี้มันบอกมันเป็นข้อมูลความเป็นส่วนตัวเว้ยเราอยู่ดีๆเราจะเอาไปเผยแพร่ให้คนอื่นเขาดูได้ยังไง แล้วมึงไม่อยากหายเหรอ กูว่ากูมีทางออก แล้วแม่งก็เดินไป หยิบ iPhone ตอนนั้นรุ่นที่ดีที่สุดตอนนั้นคือ iPhone 4 นี่คือสิ่งที่จะช่วยกูยังไงวะ กูจะถ่ายควยของกูให้หมอดู
อืม
เดี๋ยวมึงถ่ายรูปลงไปข้อมูลมันก็เซฟลงไปไม่ใช่หรอ แล้วแม่งถ้าเกิดมันมีใครเอารูปมึงไปใช้อ่ะ เออช่างแม่งเหอะเดี๋ยวกูจะถ่าย เอ้า ทีอย่างเงี้ยมึงไม่แคร์ แล้วแม่งก็ไปหลบมุมอ่ะ ภาพที่เห็นอ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
เชิญเชิญครับเชิญครับเชิญครับตบมือให้คนดูหน่อยครับ
อ๋อ
แม่งเผลอไงเฮีย เดินเข้าแล้วตบมือทำไมก็ไม่รู้ แม่งเผลอไงเออโอเค
เฮ้ย เฮ้ยลูกค้ามาลูกค้ามาเราต้องแสดงความใส่ใจอ้วนท่าพระต้องแสดงความใส่ใจ
โอเคโอเค อ่า
ยินดีต้อนรับนะคะ
เออ
เออเล่นบ่อยๆก็แย่นะ
เอาใหญ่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 เล่นบ่อยๆก็แย่กูชอบกูระบายความในใจออกมาบนเวทีกูชอบกูชอบ
ใหญ่เอาใหญ่เอาใหญ่ เออ
แล้วไอ้ต้นอ่ะแม่งก็หลบมุมแล้วก็ถ่ายรูปของมันอ่ะแบบถอดกางเกงออกแล้วก็ แชะ แล้วแม่งก็เอารูปมาดู แล้วเราก็มึงก็เอาไปให้หมอดูดิไม่ได้ว่ะดำไป แล้วก็แน่ล่ะก็มึงสอดลงไปอ่ะแล้วมันจะให้เห็นมีแสงได้ยังไงกูมีวิธีแก้นวัตกรรม
เออ
iPhone 4
อืม
แม่งหลบเข้ามุมคือแบบหลบเข้ามุมอ่ะแต่กูรู้เลยแม่งทำอะไร แชะแสงวาบขึ้นมาแม่งใส่แฟลช
เออ
ใส่แฟลชแล้วยิงอัดกูนั่งคิดในใจเลยเพียงขอให้ควยแม่งไหม้เหอะ แล้วพอแม่งถ่ายออกมาเออชัดขึ้นว่ะเห็น จุดนู่นนี่นั่นแบบที่เราหมออยากเห็นเลยเว้ย เอามึงก็เอาไปให้หมอดูสิ แล้วแม่งก็ยืนอยู่อย่างนั้นอ่ะ5 นาทีกูก็งงมึงทำอะไรอ่ะ กูแต่งแอปแป๊บ
อืม
เติมฟิลเตอร์ลบเงาเฉดไฮไลท์ ปรับแสงหัวกูชมพูมันต้องชมพูอีกนิดนึงโอเคเรียบร้อยส่งให้หมอดู หมอแม่งตะโกนมาเลยมึงถอดกางเกงเหอะ สรุปก็ประมาณนั้น แค่นั้นแหละไม่มี ซึ่งมันก็เลยเป็นคอนเทนต์หนึ่งในชีวิตส่วน อีกคอนเทนต์หนึ่งอันนี้ขอให้ระวังให้หนักๆถือเป็นอุทาหรณ์
หอน
หอนโอเคขอบคุณครับขอบคุณ
วันนี้คนดูใจดีมาก วันนี้คนดูใจดีมากไอ้เหี้ย
รุ่นคุณเกิดทันไหม ลุ้นรางวัล ทางวิทยุโดยการส่ง SMS
อืมอืม
เกิดทันไหม
ทันทันทัน
ทัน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 
โอ้ก็เฮ้ยก็แก่ก็ใช่ย่อยนะทุกคนอ่ะ
อ่า
ไม่แก่
นึกว่ากูแก่อยู่คนเดียว
ไม่แก่
โอเคโอเค
ผมส่ง SMS ถูกรางวัลเว้ย
อืม
เออได้อะไร
ได้มาม่า2 ลัง
อ๋อดีใจด้วย
ยังครับ ขอบคุณครับ
ดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วย
ขอบคุณครับ
วันนี้เกาะยาว
แล้วบอกได้เลยว่าเป็นรสที่จำไม่ลืมเลือนเลย โปรตีนไข่กับรสซุปไก่2 ลัง คุณนึกภาพนะครับเด็กบ้านนอกคอกนาจากย่านปทุมธานี
นี่ นี่นี่
เดินทางจากรังสิต เข้าสู่อโศก เพื่อไปตึก GMM
อ่าไปแกรมมี่
อ่า
โคตรพราวอ่ะ กูจำได้เลยอ่ะที่ธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ย เขาให้แต่งตัวอิสระเสรีแต่เรารู้สึกเราต้องให้เกียรติ กูใส่สูทผูกไทเข้าไปในงานตึก GMM
เออดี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 
แล้วกูก็ไม่ลืม เจอใครก็ตาม สวัสดีครับวันนี้มาติดต่อครับ
อ่า
ทำตาม
อันนี้เสือแล้วกูบอกเลย มึงข้ามได้เลยกูบอกให้ไอ้เหี้ย
สัญญาจะเล่นเบาๆทีนี้ พอเราขึ้นไปชั้นที่เราต้องรับรางวัล มาตรการในการรับรางวัลเนี่ยคือเขาจะถามก่อนว่าเรามาจากเราฟังรายการอะไรตอนเล่ากี่โมงมีใบให้เซ็น ว่าโอเคเป็นชื่อนี้ คอนเทนต์เกิดเลย ขอสำเนาบัตรประชาชนด้วยค่ะ ต้องใช้ด้วยเหรอครับ ค่ะต้องใช้ค่ะ เออ แล้วผมมีแต่บัตรประชาชนนะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายสำเนามา งั้นรบกวนลงไปถ่ายข้างล่างนะคะ เดินลงจากตึก GMM 40 ชั้นลงลิฟต์ GMM 40 ชั้นเดินข้ามตึกไปอีกประมาณ150เมตร เพื่อมาถ่ายเอกสารได้ครับเดินตึ๊ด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  ซีหลอกขาวดำ5 บาท แม่งเอ้ย เอาวะลงทุนเสียคอร์ส5 บาทแต่คุ้ม พอกูขึ้นไปปุ๊บ ตึ๊ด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 ยื่นให้เขาเซ็นปับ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 นี่ครับไปครับ ขอบคุณนะคะแล้วเขาก็เดินออกไปพริบตาที่เขาเดินออกไปปุ๊บกูเห็นเครื่องซีล็อกอยู่ข้างใน เฮียคอนเทนต์ แล้วทำไมไม่ให้กูซีล็อกตรงนั้นตั้งแต่แรก คิดไม่ได้เหรอ ไอ้เฮีย GMM เขาคัดคนไม่ได้เหรอวะเราก็แบบเฮียเริ่มระแวงเอาวะได้มาม่าก็กลับ พนักงาน2 คนเดินมาครับ ยกลังมาม่า2 ลังโปรตีนไข่กับซุปไก่วางลงให้เราดูปั๊บ เหมือนแบบพ่อค้าดิวยายาบ้ายาเสพติดในละครไทยอะนะ กี่กล่องออกมาฟึบ เชิญตรวจสอบสินค้าตรวจสอบมาม่า
โอเค
เออเออเออดีดีดี
แม่ง ไอ้เหี้ยกูรู้สึกแบบเหมือนกูเป็นเจ้าพ่อมาเฟียอะไรสักอย่างนึงแต่ตรวจมาม่าคิดดู แล้วเราก็ตรวจมาม่าใช่แบบอึอะอึอะ
ตรวจยังไงวะตรวจยังไงวะ
ก็คือเขากรีดให้ดูว่าข้างในอ่ะมันมีมาม่านะไม่ได้ให้ลังแบบไม่ได้ให้ลังแล้วเป็นอย่างอื่นเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า
อืม
โอเคเดี๋ยวเราจะมานับจำนวนกันเราก็กำลังจะแบบยกขึ้นมาเพื่อนับ เขาเอาคัตเตอร์อันเดิมอ่ะกรีดพลาสติกที่หุ้ม12ห่อนั่นอ่ะออกฟึบ แล้วก็วาง1 2 3 12 11 12จนถึง24ถ้วย นับเสร็จเรียบร้อย แกก็กรีดลังกระดาษเก็บพับอย่างดีพลาสติกเก็บอย่างดีมาม่าวางไว้24ถ้วยเอากลับไปได้เลยค่ะ
อืม
แล้วลังอะครับ ลังแล้วจะให้ผมเอากลับยังไง
อืม
รางวัลระบุไว้แล้วค่ะมาม่า24ถ้วยเอากลับไปเลยค่ะ เชี่ย กูจากอโศก
อืม
ต้องแบกมาม่า24ถ้วย เดินเพื่อไปขึ้น BTS แล้วไปต่อรถตู้ขึ้นรังสิตเนี่ยนะ เอาอะไรคิด ไอ้เหี้ยหรือแม่งเราใจเราคิดเลยหรือแม่งทำสื่อบันเทิงวะแม่งต้องมีคอนเทนต์ กูคือคอนเทนต์ของเขาใช่ไหม
อืม
แบบนึกภาพไอเด็กแบบใส่สูทผูกไทอย่างดีอ่ะแล้วเดินแบกมาม่า24ถ้วยอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเก่าเลยนะแม่งเป็นคอนเทนต์อ่ะเดินออกจากตึก GMM อ่ะ ทำไมต้องกูวะ
อืม
เราก็เลยบอกพี่พอจะมีถุงอะไรให้หน่อยได้ไหมครับแม่งก็ทำเสียงจิ๊กจ๊ะ แม่งไม่สนุกเลยไม่สนุกใช่มึงไม่สนุกกูก็ไม่สนุก
อืม
จะให้กูแบกมาม่ากูไม่เอา เขาก็เลยไปเอาถุงแบบ สำเพ็งสไตล์เป็นถุงพลาสติกหนาๆใหญ่ๆอ่ะ2ถุงแล้วใส่มาม่าลงไปให้ข้างละ12แล้วแยกรสด้วยนะ เนี่ยปกติพี่ไม่ทำนะแล้วก็ใส่ทีละถ้วยให้เรา ข้างนี้โปรตีนไข่นะอันนี้ซุปไก่นะอ่ะเดินทางกลับดีๆ กูเดินลงจากตึกด้วยคำถามมากมาย ในสภาพใส่สูทผูกไทอย่างดีพร้อมกับในมือ2ห่อมาผมมาม่าเดินแกว่งซ้ายขวาซ้ายขวา คำถามแรกสุดเลยมอเตอร์ไซค์แม่งมองปุ๊บ มอเตอร์ไซค์แม่งหลบ ไม่รับกู กูต้องเดินจากตึก GMM 400 เมตรเพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้า เหงื่อเปียกโซกแม่งก็ต้องถอดสูทออกเอาสูทพาดแขน เดินถือมาม่าโยกไปแม่ง ขึ้นถึงรถไฟฟ้า อยากจะเดินเข้าไปตากแอร์เย็นๆ เข้าเครื่องไอ้ตรวจจับโลหะเจ้ากรรม น้องไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยน้องมีอะไร กูวางถุงแบบหมดอะไรตายอยากปัก เชิญ ดูเลย แล้วเขาก็แหวกออกมาเห็นมาม่าเว้ย แล้วเขาก็มองสภาพเราอะที่แบบเหงื่อเปียกโซกตัวแบบ เลอะเทอะไปหมดอะ โถ พ่อหนุ่ม นาเวทนาแท้ๆดูสิ เสื้อผงเสื้อผ้าดีๆก็ไม่มีจะใส่ เนี่ยต้องไปขอบริจาคขอมาม่ามาใช่ไหม เฮ้ยพวกเรามาดูกันนี่แล้วแม่งมีเสือกเรียกรปภ.อีก2คนมาดูกับพนักงานอีกคนหนึ่งที่เขาคอยให้คำแนะนำในการตรวจตั๋วแล้วมาลุมดูกูมาสังเวชกับกู
อืม
กูก็แบบสุดจะปัญญาจะพูดอะไรต่างๆนานา จนเขาคุยกันซุบซิบซุบซิบเสร็จปุ๊บน้องน้องให้พี่ช่วยค่ารถไหม มึงดูถูกเกินกูเกินไปแล้วแค่กูไปรับรางวัลที่ตึก GMM ไม่ได้แปลว่ากู จน มึงเข้าใจกูไหม
แต่มึงไปเอามาม่าสองลังเนี่ยนะ
เออ กูก็แค่ไปเอารางวัลสิ่งที่พึงควรจะได้
อ่า
กูไม่ได้ต้องการขอความช่วยเหลือจากมึง กูไม่ได้น่าเวทนาสงสารจนมึงต้องมาออกค่ารถไฟฟ้าให้กู
อืม อืม
อืม
อืมอืมอืม
อืม
save 42 บาทกูก็เอา
อืม
อ่าอืมดี
ชีวิตแม่ง คอนเทนต์เหมือนจะจบตอนอยู่บนรถไฟฟ้าแล้ว
อ๋อยังไม่จบอีกเหรอ
เออ ให้เราลงก็ได้ ให้เราลงก็ได้อ่ะ
หาทางลงหาทางลงแล้วหาทางลงแล้ว
ชีวิตแม่งเหมือนจะจบคอนเทนต์
เออ
อืม
แต่เสือกมีคอนเทนต์
อืม
อืม
อยากรู้ดูตามต่ออาทิตย์หน้า
อ่า
เออกูจะกักไว้อย่างเงี้ยแล้วกูจะเล่าย้อนอีกทีหนึ่ง กูหน้าด้านมีอะไรเปล่า สุดท้ายอ่ะ
อืม
โอเค
ขอ เล่นสั่งลาแบบภาษาอังกฤษ
โอเค
อ่ามา
เอ้ยเรา ไม่ต้องคนภาษาไทยอย่างเดียวก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้
อืม
อืมอืม
ท่านผู้ดูมีการศึกษากันใช่ไหมครับ
เฮ้ย
<laughs>
เอาเลย
ไม่ ไม่ไม่เดี๋ยวลงไปกูก็โดนตีนอยู่แล้วล่ะไม่ต้องดูจากการกระทำกูอะ
โอเค
โอเค Let's why I study in the inter college I go to the toilet before class start up. So I heard some sound in the toilet. Oh, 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 ah, ah, ah. Yes, my friend and his girlfriend have sex in the toilet.
อืม
So I don't think it's the personal secret. So I left them.
อื ม
And after that, I go to the classroom. The teacher is calling up สมพงษ์ปรีชาตึ๊ดตัดตึ๊ดตัด After that, David, my friend in the toilet, his name David. David, where is David? So I raise my hand and I ask immediately, David is coming. ขอบคุณครับ
อ๋อ พี่อาร์ตเขาพูดว่าอะไรนะ
โอ้โห โชว์ภาษาอังกฤษด้วยอ้วนท่าพระครับผม